สวัสดีค่ะ แม่ก้อยอีสานลำเพลินนะคะ ตอนนี้อยู่กันที่อีสานลำเพลินนะกำลังทำเวทีใหม่กันอยู่นะคะ อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมาทำกันเองก็ประกอบเองกันตลอดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าแต่ละฉากของเรามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะแนะนำฉากตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้เลย ปีที่เก้าแล้ว ฉากอันนี้น่าจะเป็นเซตที่ห้าแล้วนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าล้ำมาก ก่อนที่จะมาเป็นฉากที่แบบใหม่สุดล่าสุดตอนนี้นะคะ ก็ผ่านไปแล้วสี่ฉากเดี๋ยวแม่จะให้ดูนะคะว่าตั้งแต่เปิดมาฉากแรกเป็นยังไง เดี๋ยวเล่าเรื่องฉากแรกก่อน วิธีฉากแรกนี่คือทำเองทำเองแบบไม่จ้างใครเลย ไม่ได้ปรึกษาคนอื่น ไม่ได้ปรึกษาใครก็คือแบบเรียนหัตถกรรมเรียนศิลปะมาแค่ไหนก็คือใช้แค่นั้นแล้วแบบฉากง่ายมาก มีนู่นนี่นิดนิดหน่อยแต่ภูมิใจเพราะว่าทุกอย่างทำเองหมดกับมือ ความยากของฉากปีแรกนะ มันยากตรงที่เราไม่รู้เรื่องหมอลำเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าฉากหมอลำมันต้องเป็นประมาณไหน เราก็ไปดูตรงนั้นเอาตรงนี้มาแปะแล้วแบบ มันก็ได้ในระดับหนึ่งอะซึ่งมันไม่ว้าวเลย แต่ว่ามันแค่รู้สึกว่าเป็นความภูมิใจที่เฮ้ยกูทำได้นะอะไรเงี้ยเป็น feel แบบไม่อีสานนะ แต่เป็นแบบ รู้สึกว่าภูมิใจมากกว่าที่แบบเฮ้ยทำเองกับมือ แบบติดกาวเองทำเองตัดฉากกันเองใหม่หมดวาดเองกับมือเลยจ้า สำหรับฉากที่สองนะคะ ก็ เหมือนแบบผ่านไปประมาณปีสองปีแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนฉากใช่ไหมเพราะเหมือนแบบมันพัฒนาขึ้นก็ฉากที่สองก็เริ่มมีความคิด แต่ก็ทำเองเหมือนเดิมแหละแต่ก็ไปก๊อปแบบคนนั้นคนนี้มาเอาตรงนั้นมาใส่ตรงนี้มาใส่ก็ยังเป็นแบบ โค้งๆแบบบ้านๆอยู่แต่ก็ดีตรงที่ว่ามีคนช่วยงานเยอะขึ้น แบบก็อาจจะทันสมัยขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ดูมีอะไรมากขึ้นสำหรับฉากปีที่สองนะคะ แต่ก็ไม่ได้ว้าวอะไรมาก อันนี้สำหรับฉากปีที่สองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูฉากปีที่สามกัน แล้วพอมาถึงฉากที่สามนะคะ ก็เออเหมือนแบบว่าฉากที่สองมันอาจจะยังไม่สวยมากพอฉากปีที่สามก็เลยเริ่มแบบเริ่มมีลวดลายที่แบบมากขึ้นเป็นหงส์พญาหงส์เลยก็คือเปลี่ยนใหม่ทำใหม่ แล้วก็แต่ก็ยังทำกันเองอยู่ก็เป็นความภาคภูมิใจอีกตรงหนึ่งว่า เราทำกับทีมงานเองโดยที่แบบว่าก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแต่ก็ออกมาสวยงามแล้วก็ลูกค้าก็ให้การตอบรับดีสำหรับฉากที่สาม แล้วก็พอมาฉากที่สี่นะคะ สวัสดีลุงนพก่อนค่ะ สวัสดีเลยค่ะ อันนี้พี่นพนะคะเจ้าของร้านผัวพี่เอง อันนี้มาดูฉากที่สี่นะคะ ฉากที่สี่นี่รื้อลงมาแล้ว ฉากปีนี้นี่คือ ไม่ทำเองแล้ว จ้างเขาเลยให้ลุงพงษ์ที่เสียงอีสานนะคะทำให้ก็คือแทบจะก๊อปแบบมาจากเสียงอีสานเลยค่ะเป็นแบบมินิเสียงอีสานได้เลยตอนนั้นก็คือเป็นลายพญานาคนะคะ แล้วก็ตอนนั้นก็คือฉากเนี้ยขอเล่านิดนึงพอมาเป็นฉากที่สี่อันเนี้ยก็คือเป็นฉากที่มีโควิดพอดี แล้วก็เรามีแผนว่าจะทำร้านใหม่พอดีก็คือได้ได้ทุบร้านเก่าทิ้งแล้วทำร้านใหม่ก็เลยฉากใหม่ก็เลยได้แบบปรมาจารย์มาทำให้ก็คือเป็นแบบเปิดตลาดสู่โลกภายนอกมากเลยเพราะว่างานละเอียดทุกอนู แล้วก็มาดูฉากที่เรากำลังจะเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นฉากที่ห้านะคะต้อนรับปีที่เก้าของอีสานลำเพลินนะก็จะเป็นฉากที่ดูอินเตอร์มากขึ้น ยกระดับความเป็นหมอลำมากขึ้นนะคะ ก็มีอุ๊ยไม่พูดดีกว่าแอบเซอร์ไพรส์ไว้ดูว่าเรามีอะไรเปลี่ยนใหม่บ้าง แล้วก็ยกระดับคำว่าหมอลำได้ขนาดไหนไปดูกันในคลิปได้เลยนะคะ จริงๆเลยนะคะอีสานลำเพลินจะอยู่ได้ไม่ได้เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับทีมงานหรือว่าขึ้นอยู่กับผู้บริหารเลยนะคะจริงๆมันจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีลูกๆแล้วก็มีลูกค้าทุกคนที่สนับสนุนมาตลอดจริงๆแบบอยากจะกราบลงแทบหว่างขาเลยค่ะว่าทุกวันนี้ตั้งแต่เปิดร้านจนเนี่ยปีที่เก้าแล้วอ่ะกระเทยทั่วกรุงเทพคือสนับสนุนแม่มาตลอดแล้วก็ลูกค้าแบบทุกกลุ่มเลยทุกรูปแบบเลยที่มาแล้วแบบจอยกับเราแล้วแบบสนับสนุนเรามาตั้งแต่แรกเริ่มจนจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ขาดสายขอบคุณลูกๆอีสานลำเพลินที่ที่เข้ามาอยู่กับเราตั้งแต่แรกบางคนก็เกิดคาวงมากตายคาวงก็มีอะไรเงี้ยอยู่กันมาตั้งแต่แบบปีที่หนึ่งจนถึงปีนี้บางคนก็ไม่ได้หนีไปไหนเลยแบบก็คือขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันสร้างจนมาเป็นอีสานลำเพลินนะคะแล้วก็ อย่าลืมแนะนำอันนี้ป้าแก้วนะคะ หนุ่มหล่อที่แคชเชียร์นะคะผู้บริหารอีกหนึ่งท่านนะคะของอีทีมงานอีสานลำเพลินแล้วก็อันนี้ก็เป็นทีมงานของเรานะคะอีนี่อีนี่เดี๋ยวให้ดูอีนี่ก่อนวิทย์กิติคุณนะคะร้องตั้งแต่วันแรกของเปิดร้านไล่ก็ไม่ออกคนเนี้ยที่นี่เป็นแดนเซอร์มาเต้นตั้งแต่ปีแรกจนปีนี้จนมีลูกมีผัวแล้วจนลูกมันจะมาเต้นอยู่อีสานลำเพลินได้แล้วอันนี้คือเราอยู่กันเป็นครอบครัวจริงนะไม่ได้เฮียอะไรเลยก็อยู่ สุดท้ายเลยนะคะวันที่สิบห้านี้นะคะสิบห้าพฤษภาคมนี้นะคะโชว์ใหม่ของอีสานลำเพลินนะคะอ่ะให้ดู ดูไม่ออกหรอก ไม่ใช่เราดูไม่ออกนะแม่ก็ยังดูไม่ออกว่ามันเป็นรูปแบบไหนแต่บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มยกระดับคำว่าหมอลำแน่นอนค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะไม่ได้เปลี่ยนแค่เวทีนะจ๊ะระบบภายในเปลี่ยนทั้งหมดนะจ๊ะใครที่ขอแสงสีเพิ่มมีแน่นอนค่ะใครที่ขอจอ แอล ซี ดี จัดให้เต็มๆเลยค่ะมามากับแม่ได้นะคะนี่บอกเลยว่าเคาะระฆังยังไม่ดังเท่ากับเคาะตับแม่เลยค่ะแข็งไปหมดแล้วเจอกันที่อีสานลำเพลินนะคะ
A few moments later.
แล้วสุดท้ายมามาแม่ได้นะคะนี่บอกเลยว่าเคาะระฆังยังไม่ดังเท่ากับตับแม่เลยนะคะ